สวัสดีค่ะนักเรียนเกรดซิกทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาคัดสปีดบอลไทยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาที่ตัวพยัญชนะเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ อี พี ที่สิบเจ็ด แล้วนะคะ วันนี้เราจะคัดตัวสอศาลานะคะสบฤษีสอเสือแล้วก็ตัวหอหีบนะคะ นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ สมุดฝึก สมุดคัด แล้วก็ปากกาคัดสปีดบอลนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาคัดที่ตัวสอศาลานะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสบฤษีนะคะสอเสือแล้วก็หอหีบนะคะ ก็จะเป็นสี่ตัวนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ในสมุดฝึกก่อนนะคะ ซึ่งในสมุดฝึก teacher ก็จะเตรียมช่องต่างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นบรรทัดเนาะ หนึ่ง สอง สาม อัน อันแรกที่ชิดกับเส้นสีแดงนะคะ จะเป็นหนึ่งบรรทัดนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรทัด แต่ว่าจะเป็นบรรทัดที่เราเว้นไว้นะคะ เราจะไม่เขียนเนาะ แล้วก็อันนี้ หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะเป็นอีกบรรทัดหนึ่ง ซึ่ง อ่า หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะเป็นหนึ่งบรรทัดที่เท่ากับช่องตรงนี้นะคะ ช่องที่อยู่ในหนึ่งบรรทัดของในสมุดคัดนะคะ teacher ก็เลยให้เขียน หนึ่ง สอง สาม แบบนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ต่อไปขีดเส้นกั้นนะคะ หนึ่ง สอง ขีดเส้น หนึ่ง สอง ขีดเส้น หนึ่ง สอง ขีดเส้นแล้วหนึ่ง ขีดเส้นแบบนี้นะคะ เราจะกั้นหน้าไว้แบบนี้เนาะ พอได้แบบนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนเป็นครั้งที่นะคะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สี่นะคะ ครั้งที่สี่นะคะ ส่วนวันที่ให้เราเขียนตามวันที่เราเรียนนะคะ เดี๋ยวเชื่อจะเขียนเป็นวันของคนที่เรียนวันวันจันทร์ละกันนะคะ ก็คือวันที่ยี่สิบเก้านะคะ พอจุดยอจุดแล้วก็หกสี่นะคะ จากนั้นเราก็จะขีดเส้นใต้ตรงครั้งที่ด้วยปากกาแดงนะคะ อพอได้แบบนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็เตรียมกระดาษเอาไว้รองด้านหลังนะคะ ใช้กระดาษเดิมที่เราเคยทำนั่นแหละนะคะ กันเพื่อว่าไม่ให้มันทะลุมาอีกด้านหนึ่งที่เราจะใช้นะคะอ่ะแบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็มาดูปากกาคัดสปีดบอลของเราว่าเราจะใช้อันไหนนะคะอ่ะอันนี้ อันนี้นะคะเราก็ลองหมึกก่อน อ่ะโอเค ปากกาได้นะคะตัวแรก ตัวสอสลานะคะตัวสอสลาเนาะ เราก็จะโค้งแบบนี้นะคะนักเรียนดูนะช่องแรกเราจะเว้นไว้ใช่ไหมคะเราจะคัดที่ช่องที่สองนะคะ step แรกนะคะ step ที่หนึ่งนะคะ step ที่สองขีดมาฝั่งนี้เห็นไหมคะ step ที่สาม เราก็จะลากลงแบบนี้ค่ะ step ที่สี่โค้งค่ะ ตรงนี้ให้เป็นหัว นะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ตัวแรกมันจะเกินขึ้นมาด้านบนเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องรู้จักกะนะคะว่าเออเอาเส้นประมาณไหนถึงจะสวยนะคะทีนี้เราก็จะเว้น แล้วเราก็จะเขียนต่อไปเลย นะคะ ต่อไปนะคะ ที่ teacher เงียบไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่า teacher ต้องใช้สมาธินะคะในการ คัดพอสมควรเนาะ เพราะว่าถ้า teacher คัดผิด งานจะออกมาไม่สวยนะคะ เราจะต้องมี สมาธิ นะ เห็นไหมคะ จับปากกาทำมุมเฉียง สี่สิบห้า องศานั่งในท่าที่ถนัดที่สุดนะคะไม่ใช่นอนเขียนนะ นี่แบบนี้ อ่ะบรรทัดสุดท้าย ช่องสุดท้ายนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าดูอย่างนี้มันจะเท่ากันแต่ถ้าวางลงอย่างนี้มันจะตรงนี้จะตัวใหญ่กว่านะคะเพราะว่ากล้อง teacher มันจะเฉียงนิดนึงนะคะนี่ประมาณนี้ นะ ต่อไป บรรทัดที่สองตัวเดิมค่ะสอศาลาเนาะ พอเป็นบรรทัดที่สองเราก็จะกะถูกนะคะนักเรียนเพราะว่ามันมีบรรทัด ให้เรากะเห็นไหมเส้นก็จะเกินเลขสองเนี่ยตรงนิดนึงอยู่ในระหว่างเลขสอง นักเรียนอย่าลืมจับ สมุดฝึกไว้ด้วยนะคะ เมื่อกี้ teacher ลืมจับนะคะ มันแกว่งนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร ตัวต่อไปนะคะสบฤษีนะคะ จะคล้ายๆกับตัวบอใบไม้ แต่จะมี สระตรงกลางนะคะ เหมือนไม้หันอากาศตรงกลางเนาะเขาเรียกว่าตัวสบฤษีนะคะ นี่พอได้แบบนี้ปุ๊บ ตรงที่เป็นช่องตรงนี้เห็นไหมคะ เลขสองเนี่ย ตรงกลางเนี่ย แบบนี้นะคะอ่ะต่อเลยนะคะ ต้องมีสมาธินะคะ นักเรียน นักเรียนจะต้องมีสมาธินะคะ ในการคัด อันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ตัวสุดท้าย แต่ไม่เป็นไร เราคัดไปแล้ว เพื่อความเป็นระเบียบเนาะ คัดไปเลย นักเรียนสังเกตดูปากกาเวลาที่เชื่อจับเห็นไหมมันไม่ได้ตรงแบบนี้นะคะ นักเรียนมันเฉียง นะคะ ตัวตัวต่อไปตัวสอเสือนะคะ จะคล้ายๆกันกับตัวรอลิงอ่ะลอลิงไม่ใช่รอลิงนะคะลอลิงเนาะอ่ะดู หนึ่ง นะคะสอง สามก็คือตรงนี้ และสี่ขีดลงมา อันนี้คือตัวสอเสือถ้านักเรียนคัดตัวลอลิงได้นะคะตัวสอเสือก็ง่ายแล้วสำหรับนักเรียนนะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สามและ สี่อ่ะอีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สามและ สี่ ไปค่ะ คัดไปเลย มีสมาธิกับงานที่ตัวเองทำนะคะนักเรียนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นี่ ต่อไปตัวที่ อ่ะบรรทัดที่สองนะคะ ยังอยู่ที่ตัว สอเสืออยู่นะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายก็คือตัวหอหีบนะคะนักเรียนตัวหอหีบนะคะหอหีบเราจะคัดแค่บรรทัดเดียวในสมุดฝึกนะคะ เราก็จะเริ่มจากโค้งตรงนี้ก่อนเลย นะจากนั้นนะคะนักเรียนเราก็จะขีดตรงลงมานะคะต่อไปคือตรงนี้ ครึ่งเดียวนะคะแล้วก็ตรงนี้ เห็นไหม อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียนตรงนี้ก็คือจะโค้ง ขีดเส้นตรงลงมาทีเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมจะต้องเป็นบรรทัดบรรทัดที่สองตรงเนี้ยค่ะ นี่ ใช่ไหมคะแล้วก็โค้งข้างบน สะบัดนิดนึงนะคะนักเรียนสะบัดนิดนึงอ่ะอีกรอบนึง นี่ แบบนี้ก็ได้นักเรียนจะได้มองเห็นได้ชัดนะอีกรอบนึงนะคะ มองนะคะนักเรียนต้องสังเกตด้วยเอ๊ะ teacher สะบัดข้อมือยังไงนะ ปากกาต้องจับ สี่สิบห้าองศา ตัวสุดท้ายนะคะ พอเราคัดในสมุดฝึกแบบนี้เรียบร้อยแล้วในการฝึกมือนะคะเราก็จะมาคัดในสมุดคัดนะคะซึ่งในสมุดคัดเราก็จะต้องขีดเส้นไว้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเส้นฝั่งนี้เราขีดไว้แล้วเนาะเราก็อย่าลืมว่าจะต้องขีดเส้นเป็นช่องแบบนี้ไว้ด้วยนะคะอันดับแรกเลยเราก็จะต้อง เขียน ครั้งที่นะคะแล้วก็วันที่ตรง ตัวสอศาลาตรงนี้นะคะก็คือ ครั้งที่สี่นะคะ แล้วก็วันที่นะคะ อาจจะมาติดตรง ตรงนี้นิดนึงไม่เป็นไร ยี่สิบเก้า อ่า พอจุดยอจุดหก สี่ จากนั้นก็ ใช้บรรทัดแล้วก็ปากกาแดง ขีดเส้นตรง ครั้งที่ แบบนี้ แล้วเราก็จะเริ่มคัดนะคะ ฝึกจากที่เขามี แบบให้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ชินมือ ตามแบบที่เขามีให้นะคะนักเรียน ต่อไปเลยนะคะ ซึ่งช่องที่อยู่ในสมุด ในสมุดคัดนะคะ เล่มสีเขียวจะ เล็กกว่า ช่องที่อยู่ในสมุดฝึกนะคะ นิดนึงไม่เป็นไรนะคะนักเรียน คัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่ไม่ได้ฝึกมือนะคะ แล้วก็มาคัดในสมุดคัดเลย งานเราก็จะออกมาไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเราได้ฝึกมือมาแล้วนะคะ จากสมุดฝึกแล้วก็มาคัดมันก็จะสวยนี่ ประมาณนี้ ต่อไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะนักเรียน คัดตามแบบที่มีก่อน นะคะ สะบัดข้อมือนิดนึงนะคะนักเรียน ต่อไปสอเสือ อ่ะ teacher คัดผิดแล้วผิดช่องนะคะ ผิดช่องนะคะ ถึงได้บอกว่าจะต้องมีสมาธิกับงานมากๆนะคะ อันนี้เดี๋ยว teacher จะต้องเอากระดาษมา แปะเพื่อไม่ให้เห็นรอยนะคะ คัดในสมุดฝึก เล่มสีม่วงนะคะ ถ้าผิดพลาด ไม่เป็นไรแต่ถ้าผิดในสมุดคัดแบบนี้ นักเรียนจะต้อง แก้ให้สวยนะคะหากระดาษมาแปะเลย เนาะต่อไปตรงนี้หอหีบ สะบัดข้อมืออย่าลืม ดูช่องไฟดีๆด้วยนะคะนักเรียน ตัวสุดท้ายนะคะ แบบนี้อ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างสำหรับคนที่คัดแบบสองเส้นนะคะ นี่สำหรับคนที่คัดแบบสองเส้นอย่าลืมว่าต้องเขียนวันที่เหมือนเพื่อนด้วยนะ ตรงนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ teacher ไม่ได้เขียนให้ดูนะคะ teacher จะ คัดเป็นตัวอย่างเลย เริ่มเลยนะคะ อันนี้ตัวอย่างสำหรับคนที่คัดแบบสองเส้นเนาะอันนี้สำหรับปากกา หัวปากกาที่ คัดแบบสองเส้นเห็นไหมคะ นี่แบบนี้เนาะ เริ่มเลยนะคะ มันจะมีเห็นไหมคะเส้นไม่เชื่อมกันแบบนี้ ต่อไปนะคะ ที่ teacher เงียบไม่ใช่อะไรนะคะ teacher พยายามมี สมาธิกับการ คัดเนาะกลัวว่ามันจะพลาดเหมือน เล่มเมื่อกี้นะคะ แบบนี้นะคะต่อไป ไม่ต้องแปลกใจนะคะนักเรียนว่าเอ๊ะทำไม teacher เงียบจังเลยนะคะ teacher ต้องใช้สมาธิเนาะ ต้องดูลายเส้นด้วยนะคะว่าที่คัดออกมาสวยไหมนะคะ ต่อไปตัวสอเสือเมื่อกี้ teacher พลาดตรงตัวสอเสือเนาะเพราะฉะนั้น teacher จะต้องมีสมาธิมากๆ เรื่องการ ช่องไฟต่างๆนะคะ ช่องนี้แหละเมื่อกี้ เขียนช่องผิดนะคะ ต้องมี สมาธิ ต่อไปตัวสุดท้ายของสอเสือแล้วนะคะนักเรียน ต่อไป หอหีบ ถ้าเราจับปากกา ถูกนะคะในการคัดสปีดบอลก็จะเป็นเรื่องง่ายแต่ถ้าเราจับปากกาผิดนะคะนักเรียน เราก็จะคัดได้ยาก นี่แบบนี้ อันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสวัสดีค่ะ